คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เขามาเจอนะคะ เขารู้สึกแย่กับตัวเอง ที่เคยทำตัวไม่น่ารักกับคุณ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะเคยเป็นคนที่ ไม่เห็นคุณค่าความรู้สึกดีๆ ที่คุณมอบให้เขาเนาะ เลย อาจจะเป็นเหตุให้คุณต้อง ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันไม่ดีหรอ ฉันไม่คู่ควรกับเธอหรอ ทำไมเธอถึง ไม่เห็นคุณค่าของความรู้สึกฉันเลยล่ะ ทำให้คุณตอนนั้นอะอยู่ในจุดที่ อาจจะดูถูกตัวเองหรือแม้กระทั่ง ประเมินคุณค่าตัวเองต่ำนะคะ เกินความเป็นจริง ทั้งที่จริงอะความรู้สึกดีๆของคุณอะ คือคุณก็มอบให้กับเขาอย่างบริสุทธิ์ใจเนาะ ตอนนั้นเขาอาจจะปฏิบัติตัวแบบไม่ให้เกียรติ ไม่ให้คุณค่ากับคุณ ไม่น่ารัก นะคะ แต่ตอนเนี้ย คุณอาจจะดึงตัวเองจากจุดที่เคยอยู่ นะคะ โดยไม่สนใจว่า เขาจะมีใจหรือไม่มีใจ ความรู้สึกของเขาไม่ได้มีผลอะไรกับคุณค่าของคุณ ซึ่งมันก็ไม่ง่ายกับการที่คุณลุกขึ้นมา แต่ตอนนี้คุณอาจจะแบบ เข้มแข็งมากพอ ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองมากพอนะคะ ซึ่งมันกลับกันเนาะ มันทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมวันนั้นถึงทำไปได้ ทำไมฉันถึงทำตัวไม่น่ารักกับเธอ หรือแม้กระทั่งทำตัวแย่กับเธอมากๆ มันมีฟีลที่เขาแบบ แอบเบลมโทษตัวเองแล้วก็ดูถูกตัวเองด้วยนะ ว่า นี่ไม่ใช่เวที่คนดีๆ เขาทำกัน นะคะ เขาควรจะเห็นคุณค่าคุณมากกว่านี้ เขาอยาก จะพาตัวเองมาวนเวียนในชีวิตของคุณเหมือนกันนะ บางคน บางกรณีนะคะ แต่เขาก็คงรู้แหละว่า เขาจะเอาอะไรไป จะบอกว่าไงไปสู้กับคุณหรือไม่ใช่ จะสู้หน้าคุณได้อย่างไรในเมื่อ เคยทำอะไร แบบ ไม่น่ารักกับคุณมาก่อนนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะลุก ขึ้นมามั่นใจในตัวเองค่อนข้างมาก คุณเต็มไปด้วยพลังงานดีๆ ในการขับเคลื่อนชีวิตนะคะ คุณอาจจะมีกิจกรรมเยอะมากมาย ทำนู่นทำนี่ทำนั่น จริงๆเขามองคุณเหมือนเขาได้รับ พลังงานดีๆจากคุณเหมือนกันนะ แล้วก็อยากเข้ามา แต่ในขณะที่อยากเข้ามา เขารู้อย่างที่บอกมันไม่ง่าย มันไม่มีหน้ามาจะกล้ามาสู้หน้าได้อย่างไร คือเขาต้องอาศัยพลังงานหรือความเข้มแข็งค่อนข้างมากค่ะนะคะ ในการที่จะต้องเผชิญหน้าความจริงที่ อาจจะต้องเจอแบบในสิ่งที่เขาเคยทำไม่น่ารักคุณ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณว่าเขาเบลมเขาหรืออะไรก็ตามแต่หรือความละอายที่เขามีกับตัวเองต่อให้คุณไม่ว่าเขาก็ตามนะคะ อยากจะขอโอกาสใหม่อีกสักครั้ง คุณจะอนุญาตให้เขาเข้าไปได้ไหม จะรับเขาเข้าไปได้ไหม หรือไม่งั้นเขารู้สึกเหมือนว่าตอนนี้คุณอาจจะ เปิดโอกาสให้ใครใหม่ๆเข้ามาแล้วสินะ คุณดูมีชีวิตที่สวยงาม ซึ่งไอการที่เขาจะบากหน้าเข้ามาเขาก็ไม่ได้มีความภาคภูมิใจมากพอหรอกที่จะกล้าเพราะว่า เขาอาจจะมันเสียความภาคภูมิใจอะค่ะเพราะว่าเคยทำแย่ๆไงตอนทำอะไม่คิด นะคะ อยากเข้ามาเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีฟีลนี้นะคะว่า ตัวเอง ยังเอาตัวเองไม่รอด แล้วฉันจะมีปัญญามาหาเธอได้ยังไง คือไม่ได้ว่าเขาอาจจะช่วงนี้อาจจะมีชีวิตที่วุ่นวายจะระเบียบชีวิตได้ไม่มีพอ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานการเงินก็ได้ ในขณะที่คุณกำลังขับเคลื่อนชีวิตไปได้ดีทุกที่ทุกทีนะคะ อย่างที่บอกไม่มีปัญญาดูแลตัวเองเอาตัวเองยังไม่รอด แล้วจะมีอะไรมาให้คุณ มีอะไรที่จะ มายืนยันให้คุณว่า คุณอยู่กับเขาแล้ว คุณกลับมาให้โอกาสเขาแล้วคุณ จะมีความสุขซึ่งเขาก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะจุดๆนี้เหมือนกันนะคะ ยิ่งแต่ก่อนถ้าคุณเป็นคนที่เคยทำอะไรดีๆให้เขาเยอะมากมันมีความละอายอยู่ตรงนี้ค่ะ เอาจริงๆเขาก็ยัง เขาพยายามที่จะสลัดคุณออกจากหัวจากใจเหมือนกันนะ แต่ก็ยังสลัดไม่ได้หรอกค่ะอีกอันหนึ่งที่สลัดไม่ได้คือความรู้สึกแย่ที่ เคยทำอะไรไว้ไม่น่ารัก เขาอาจจะเป็นคนที่เคย ไม่อยากจะถูกผูกมัด รักอิสระแล้วการมีคุณเข้ามาก็อาจจะ รู้สึกเหมือนแบบมาเป็นภาระทางใจแบบ อาจจะรู้สึกรำคาญหรือแบบคุณไปพันแข้งพันขาเขาด้วยซ้ำแต่ก่อนนะแต่ก่อน ก็เลยอาจทำเหมือนฟีลแบบไม่สนใจไม่แยแสไม่เห็นค่าไม่ให้เกียรติความรู้สึกคุณใดๆคุณก็คงโดนมาเยอะแหละ จนวันนี้คุณลุกขึ้นมามีพลังงานดีๆให้กับตัวเองขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้านะคะเผลอๆมาเป็นแรงผลักในการสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพฉันจะทำตัวเองให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้กลับกัน ตอนที่คุณเป็นอิสระจากเขาไปทำอะไรไม่ได้ยึดติดเขาไม่ได้ผูกติดเขาอะ กลับกลายเป็นว่าในหัวในใจเขาอะค่ะ ยังผูกติดอยู่ที่คุณทั้งที่จริงอะบางคนก็อยากจะตัดคุณนะ แต่ก็ยังตัดไม่ได้เนาะ คุณดูเข้มแข็งขึ้นมาคุณดูงดงามขึ้นเยอะเลยคุณดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะนะคะมันทำให้เขาเองก็ กลัว กลัวใจเหมือนกันว่า คุณคงมองเขาเป็นตัวอะไรสักอย่างแล้วอย่าว่าแต่ให้โอกาสเขาเลยนะคะ ในเมื่อคุณเต็มไปด้วยพลังงานที่เข้มแข็งขนาดนี้เนาะ มันมีความกลัวของเขาค่ะที่ในการที่จะต้องเผชิญหน้ากับคุณถ้าเขาจะมาขอโอกาส กลัวอาจจะต้องมานั่ง เห็นด้านที่แย่ๆในอดีตที่เคยทำไว้ กับคุณนะคะมันมีความรู้สึกหลอนใจกับสิ่งที่เคยไม่น่ารักอะไรรู้สึกแย่แหละ ตอนนี้เขาได้เรียนรู้แล้วค่ะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณไปมันไม่ดีเลยเอาจริงๆอะค่ะตอนนี้บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่โดนลดทอนคุณค่า ไม่ว่าในความสัมพันธ์หรืออาจจะชีวิตส่วนตัวหรือเรื่องงานเช่นไม่มีคนเห็นหัว แล้วทำให้เขารู้สึกเอานี่ฉันแย่เหรอเริ่มประเมินตัวเองคุณค่าตัวเองแย่หรือต่ำลงคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ นะคะเหมือนอาจจะได้เรียนรู้แล้วกับการที่โดนคนไม่ให้เกียรติทางความรู้สึกมันเป็นยังไงเนาะ จริงๆอ่ะ เขายังมีการเฝ้ามองคุณอยู่นะ บางคนก็ยังหวงแหนคุณอยู่ในที่ไกลๆไม่รู้เอาอะไรมาหวง <laughs> นะคะบางคนช่วงนี้เห็นคุณคลอเคลีย น้องหมาน้องแมวถ้าคุณมีอะค่ะ หรือคุณอาจจะแบบ มีชีวิตที่แบบว่า แฮปปี้ขึ้นมีความสุขขึ้นเนี่ยเขาเหมือนแอบอิจฉาคนที่อยู่รายล้อม รอบตัวคุณเบาๆเหมือนกันนะอิจฉาแม้กระทั่ง น้องหมาน้องแมวที่อยู่ใกล้คุณได้คลอเคลียคุณ เขาไม่ได้มีโอกาสมาคลอเคลียคุณเลยคะ คนบ้าเลย อิจฉาน้องหมาน้องแมว <laughs> เนี่ยค่ะตอนนี้เขารู้สึกจี๊ดที่ใจค่ะนะคะความรู้สึกแย่บางอย่างความอาจจะรู้สึกผิดกับการที่เคยไม่น่ารักมันจี้ที่ใจแล้วยิ่ง คุณดูดีขึ้นทุกวันคุณมีความสุขทุกวันยิ่งสะท้อนใจ ยิ่งแบบ ความเป็นคนที่แย่ที่ทำอะไรไว้ไม่น่ารักอะค่ะ นะคะ แล้ว ยิ่งคุณดูดีขึ้นน่ะมันยิ่งทำให้เขาแอบ นึกโทษตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมวันนั้น ทำไปได้ทำไมวันนั้นเขาไม่เลือกที่จะทำอะไรดีๆกับคุณล่ะนะคะ บางคนอาจจะเบลมตัวเองว่า โง่ด้วยซ้ำไป โทษตัวเอง อยากจะมาสร้างสรรค์นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง บางคนคุณอาจจะเคยใช้เวลาดีๆร่วมกันเนาะ เดินเล่นด้วยกันนะคะอาจจะเดินเล่นดูชมนกชมไม้เดินในสวนด้วยกันเขาอาจจะคิดถึงโมเมนต์นั้นๆ หรือ เขาอะไรค่ะอยากจะมารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยในความสัมพันธ์นี้ ให้ต้นไม้นะคะของความสัมพันธ์เนี่ยผลิดอกออกผลงอกงามอีกครั้งเนาะแต่ก็ไม่รู้ค่ะว่าคุณน่ะจะไปสร้างสรรค์ความสัมพันธ์กับใครแล้วหรือยังนะคะเขาอยากจะพุ่งเข้ามาหาคุณเหมือนกันนะ บางคนถ้าเขาเคยได้รับอะไรดีๆจากคุณอะ เขาอยากจะเป็นฝ่ายที่จะให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือสิ่งของมีค่านะคะ บางคนขอรอเงินสักก้อนก่อนเดี๋ยวฉันจะมาหาเธอ จะทำอะไรดีให้เธอ <laughs> ด้วยนะจะซื้ออะไรดีๆให้เธอ ซื้อมาชดเชยเหรอ <laughs> ไม่รับคำขอโทษเป็นคำพูดรับเป็นเงินสดเหรอ คุณบอกเขาว่า <laughs> บางทีนะคะบางทีอาจจะแบบว่าอยากมอบอะไรที่แทนใจแต่อย่างบางครั้งนะคะเงินมันก็ซื้อหัวใจ ถ้าจะเอาเงินมาชดเชยความผิดที่เคยทำให้คุณเสียความรู้สึก อาจจะเป็นในกรณีนี้ค่ะว่า เป็นของสำคัญที่ฉันอยาก จะมอบให้เธอแทนใจ แทนคำขอโทษอย่างนี้ก็ได้เนาะ เขาอยากจะได้รับโอกาสนะคะในการมาดูแลคุณอีกครั้งนะคะ ใครบางคนตอนที่เดินด้วยกันเนี่ย เขาอาจจะมีการแบบชอบจับบ่าจับไหล่ของคุณนะคะ และอาการจับบ่าจับไหล่มันมีคำว่าหวง ลึกๆยังหวง ยังอยากได้คุณเข้ามาอยู่ในการดูแลของเขา ให้เขาได้ปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะ บางคนน่ะช่วงนี้นอนไม่หลับตัวเขาอาจจะคิดหลายเรื่องอาจจะเครียดเรื่องงานด้วยค่ะ เขาอยากจะมีคุณอยู่เคียงข้างกายข้างใจ ถ้าได้มีคุณอยู่เคียงข้างเนี่ย เขาคงนอนหลับฝันดี <laughs> นอนกรนด้วยใครนอนกรน Just a cup of coffee in every morning with you can make my day. แค่ได้ตื่นตอนเช้า มาจิบกาแฟยามเช้ากับเธอ แค่นี้ก็เป็นวันที่แสนพิเศษแล้วแหละ I'm scared of losing you กลัว ที่จะสูญเสียคุณไปแต่ก็ไม่ถนอมเนาะ แล้วก็ I know you still love me ไม่รู้เอามา รู้ได้อย่างไร หรือมโนเองเขาบอกว่าเขารู้ว่าคุณยังรักเขา และ wanna kiss you so much อยากเจอหน้าคุณจัง อยาก มากๆเลยนะคะ หรือบางคนก็ อยากจะดีกับคุณ ถ้าตอนนี้ตึงๆกันอยู่ หรือบางคนก็เลิกกันไปแล้วเนาะ ก็เป็นแรนดอมนะคะ ไม่รู้เป็นสตอรี่หรือเรื่องราวของใครนะคะ หากสนใจเป็นเรื่องของตัวเองก็ทักเข้ามาได้เนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ